เฮติเบริครับ อาจจะเล็บได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ปกติปกติ
จังหวะโบ๊ะบะที่น่ารักแบบนี้ทำได้คนเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือคุณจองศักดิ์ค่ะ คัลแลนบอกว่าเป็นเรื่องปกติครับ เป็นคลิปวิดีโอเบื้องหลังการเรียนร้องเพลงไทยเดิมที่น่ารักสุดๆไปเลย ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปวิดีโอสุดๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่แชร์ให้ FC ด้อมใจฟูได้เห็นความน่ารักของทั้ง 3 หนุ่มใจฟูกันค่ะทุกคน แอดได้ลงเครดิตไว้ให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณมากจริงขออนุญาตนำคลิปวิดีโอมาเล่าประกอบกันนะคะ เชื่อว่าณตอนนี้ด้อมใจฟูและ FC ของช่อง cullenhateberry น่าจะกำลังรอ EP ใหม่ของช่อง cullenhateberry อยู่อย่างแน่นอน บางคนก็เปิดเข้าเปิดออกนะคะ เพื่อเช็คว่า EP ใหม่มาหรือยัง เพื่อให้ทุกคนได้คลายความคิดถึงลงไปบ้างนะคะ แอดมีเบื้องหลังคลิปเรียนร้องเพลงไทยเดิม พร้อมกับโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่ทั้ง 3 หนุ่มไปเรียนนะคะ มาฝาก FC ทุกคนกันค่ะ ซึ่งชื่อคลิปของช่องคัลแลนใช้ชื่อว่าวันนี้เรามาเอาความมั่นใจกลับบ้านครับ ซึ่งตอนนี้ยอดดูก็ล้านกว่าวิวไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เริ่มต้นทริปเลยนะคะ ก็คือคัลแลนกับน้องแดนแวะซื้อพวงมาลัยค่ะ โดยมีพี่จองเป็นคนขับรถให้เช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะหลังจากนั้นทุกคนก็สงสัยว่าทั้ง 3 หนุ่มจะซื้อพวงมาลัยไปทำอะไรกันนะ แล้วก็มีการปล่อยเซตภาพใส่ชุดไทยหล่อๆของท่านหมื่นทั้ง 3 คนออกมาค่ะทุกคนค่ะ พร้อมกับเครื่องเล่นดนตรีไทยนะคะ เรียกว่าต้มด้อมใจฟูกันเปื่อยเลยล่ะค่ะ หลายคนนะคะก็เดาว่าทั้ง 3 หนุ่มเนี่ยต้องไปเรียนดนตรีไทยอย่างแน่นอน และก็มีการซื้อพวงมาลัยเพื่อไปไหว้ครู และหลังจากที่ปล่อยคลิปออกมาก็กลายเป็นเรียนร้องเพลงไทยเดิมค่ะ หลายคนก็ว้าวนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งว้าวจริงๆนะ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าไปร้องเพลงไทยเดิม เพราะว่าไม่มีการหลุด spoil จากโรงเรียนที่ทั้ง 3 หนุ่มนะคะ ไปเรียนร้องเพลงเลย แม้แต่ครูคนสอนนะคะ ก็ไม่มีท่านใดเลยนะคะ ที่ออกมาโพสต์ จนกระทั่งทางช่องของ cullenhateberry ได้ปล่อยคลิปไปค่ะ ทั้งทางโรงเรียนและก็คุณครูพัฒนะคะ ในช่องทาง Facebook ก็ได้ออกมาโพสต์ดังนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งคุณครูพัฒก็คือคนที่มีเสียงอันไพเราะที่สอนให้ทั้ง 3 หนุ่มร้องเพลงนั่นเองค่ะ และก็มีคอมเมนต์นะคะจาก FC ของช่อง cullenhateberry ด้อมใจฟูนะคะ ไปคอมเมนต์ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการดูแล 3 หนุ่มใจฟูเป็นอย่างดี ทั้งคุณครูและผู้บริหารค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ หลายคนเลยนะคะ เข้าไปขอสูตรน้ำพริกปูค่ะ บางคนก็ขอพิกัดน้ำพริกปูนะคะ และอีกหลายคอมเมนต์มากๆที่ชื่นชมในเสียงร้องของคุณครูพัฒน์ซึ่งบอกว่าคุณครูพัฒน์นั้นเสียงเพราะมากๆค่ะ และแอดขอยกให้คอมเมนต์นี้เป็น top comment นะ ที่บอกว่าไม่ว่านักเรียนจะร้องยังไงคุณครูลงฉิ่งได้ตรงจังหวะเป๊ะเลย เรื่องราวและโมเมนต์ดีๆที่เกิดหลังจากที่ทั้ง3หนุ่มใจฟูปล่อยคลิปออกไปแล้วนะคะ เรื่องราวนี้เลยเกิดจากน้ำพริกปูนะคะที่คัลแลนชิมนะคะ แล้วบอกว่าเนื้อปูเยอะ น้องแดนนะคะ พอได้ชิมก็บอกว่าโอ้ผมอยากกินอันนี้ และคัลแลนพี่จองน้องแดนนะคะ ก็บอกว่าทั้งหมดอร่อยก็คืออาหารอร่อยมากนะคะ ซึ่งอาหารที่โรงเรียนก็น่าจะถูกใจคัลแลนมากเลยล่ะค่ะ เพราะว่าทั้งกินไปด้วยเต้นไปด้วยร้องเพลงไปด้วยค่ะ หลังจากที่ปล่อยคลิปออกไปค่ะทุกคนแค่นั้นแหละค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ ก็ได้รับออเดอร์น้ำพริกปูแบบรัวๆกันเลยล่ะค่ะ เรื่องราวดีๆที่ทำให้ใจฟูแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่คลิปเดียวนะคะทุกคน อย่างในคลิปตรัง EP 1 นะคะ น้องป้องป่าซึ่งเป็นไกด์นำเที่ยวที่พาทั้ง3หนุ่มทัวร์สวนพฤกษศาสตร์นะคะ ณ ตอนนี้นะคะก็ได้รับการ์ดแสดงความชื่นชมพร้อมทุนการศึกษาด้วยนะคะ จากดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ในรูปนี้ก็คือท่านนฤทธิ์ขำนุรักษ์นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนมอบค่ะ หลายๆคอมเมนต์นะคะ ก็อยากจะฝากบอกทางทีมงานของ cullenhateberry ว่านอกจากทำคลิปแล้วคนได้รับชมใจฟูแล้วนะคะ ความใจฟูอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เกิดตามมา อย่างเช่นร้านข้าวข้างทางที่มีคนตามไปกินตามคัลแลนและพี่จองน้องแดนหรือว่าเวลาออกเที่ยวแวะกินกันนะคะ แม้แต่ในคลิปนี้ขนมนะคะที่ทั้งสามหนุ่มกินแล้วก็บอกว่าอร่อยที่เป็นแผ่นกลมๆนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ไปตามหาแล้วนะคะ ว่ามันเป็นขนมชื่ออะไรนะคะ มีขายที่ไหนบ้างนะคะ และแม้กระทั่งคนไทยบางคนก็ยังไม่รู้จักขนมนี้เลยนะคะทุกคน หลายๆคอมเมนต์จากคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็ชื่นชมความตั้งใจของทั้ง3หนุ่มมากๆเลยนะคะ ที่พยายามและก็ตั้งใจสุดๆในการที่จะร้องเพลงไทยเดิมให้ได้ออกมาดีนะคะ ซึ่งในคลิปทั้ง3คนนะคะ ก็ดูตั้งใจมากจริงนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่เราเห็นนะคะ ทั้ง3หนุ่มดูตั้งใจมากๆเลยนะคะ และก็มีคำชื่นชมที่ทั้ง3หนุ่มนะคะ มีกิจกรรมหรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่เป็นไทยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และอีกหนึ่งคอมเมนต์เลยที่จะขาดไม่ได้เลยค่ะ คอมเมนต์ที่เกิดจาก จังหวะนี้โมเมนต์นี้นะคะ ก็คือในขณะที่ทั้ง3หนุ่มกำลังฝึกร้องเพลงนั้นนะคะ ทุกคนกระดาษก็ได้ปลิวค่ะ แล้วคัลแลนกับพี่จองหันไปมองหน้ากันพร้อมพูดคำว่า
ลองทีนะครับหนึ่งสอง
เป็นอีกช็อตหนึ่งที่หลายๆคนพูดถึงแล้วก็ลงความเห็นว่า คัลแลนกับพี่จองเป็นคนไทยแบบคนไทยแท้คนไทยแท้ๆแล้วล่ะค่ะและในส่วนเพลงไทยเดิมที่ชื่อว่าเพลงลาวดวงเดือนนั้นหากใครอยู่ในช่วงอายุที่เขาเรียกว่า Gen X นี่ก็น่าจะพอรู้จักและก็น่าจะเคยได้ร้องเพลงนี้สอบบ้างนะคะ และแต่ว่าก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่รู้ประวัติของเพลงนี้ว่าใครเป็นผู้แต่งแล้วแต่งมาด้วยอะไรว่ามีความเศร้าแค่ไหนนะคะพอได้ดูคลิปนี้นะคะก็อาจจะอยากรู้ประวัติข้อมูลมากขึ้นนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าจากที่คุณครูเล่าให้ทั้งคัลแลนและพี่จองน้องแดนฟังนี่ก็ค่อนข้างจะเศร้ามากๆเลย แอดมีข้อมูลบางส่วนเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ประวัติให้มากกว่านี้ก็ลองไปค้นหาดูนะคะทุกคนค่ะเวลาที่เรารู้ประวัติการแต่งเพลงหรือว่ารู้ว่าเนื้อเพลงเนี่ยเขาแต่งมาเพื่อใครก็จะทำให้เรารู้สึกนะคะฟังเพลงนั้นแล้วรู้สึก ซาบซึ้งไปกับเพลงนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ฟังเพลงนั้นเพราะมากยิ่งขึ้นด้วย และสำหรับโรงเรียนที่คัลแลนพี่จองน้องแดนไปเรียนเนี่ยนะคะก็เป็นทั้งโรงเรียนและ มูลนิธินะคะทุกคนค่ะซึ่งก่อตั้งโดยครูเตือนพาทยกุลนะคะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงค่ะเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีโดยกำเนิดเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนพาทยกุลและการดนตรีและนาฏศิลป์นะคะเมื่อปีพ.ศ. 2538 ค่ะเป็นผู้ที่มีความสามารถทั้งการร้องเล่นประดิษฐ์เครื่องดนตรีไทยและเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ช่วยอนุรักษ์สืบทอดและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมทางด้านดนตรีของไทยไม่ให้สูญหายไปด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
Hateberry ครับ